สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้เชี่ย
น้องเขาไม่ได้เลย
ทักทายเขาหน่อยสิ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ในเกมแบบ
ในเกม พี โอ อาร์
อาร์ โอวี
เอ้ย
นะคะ
อีเนี่ยไม่ทักทายใครเลย
อยู่กับ บัสซัม แน่นอนสีบับเบิ้ล บับเบิ้ล เป็นยังไงวะไม่ได้
บับเบิ้ลค่ะ
อยู่นะครับ
ไม่ต้องข้ามค่ะ
แล้วก็อีที่แปลกกว่าเพื่อนนะคะอีซูเปอร์แมน แต่ขอให้เสียงเรามันขาดทุกคน เดี๋ยวเริ่มเกมกันเฮ้ยเดี๋ยวลืมบอก
ไปกัน
วันนี้เราเล่นโหมดนี้นะทุกคนเออโหมด
หมวดสุ่มตัวละครอ่ะ
โหมดโหมด โหมดโหมดไหนวะโหมดไหนวะเออโหมดโหมดเออโหมดที่เราสุ่มตัวละครที่เราต้องใช้เพชรแต่ทุกคน เราจะดูดวงกันว่าเราไม่ค่อยเห็นยูทูบเบอร์เล่น
แต่มันไม่มีเพชรเลย
โหมดนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ตัวที่เราถนัดหรือว่าไม่ถนัด
ซึ่งเรามีเออภารกิจว่า กดสุ่มได้แค่ครั้งเดียวคือฟรี ถ้ามันให้เสียเพชรแล้วห้ามใช้
ไม
โอเคโอเค
่
โอเคเพราะนั้นไม่มีเพชร
เริ่ม
ไม่มีเพชรเหลือเลย
ไป เริ่มเลย
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้เล่น
Get ready,
อีลูเมีย เมียน้อยนั่นเอง
ไม่ได้บ้องเหรอต้องไม่ได้ชานี้
ทุกคนรอหน่อยสิ
แจ็คดึงไม่โดนแจ็คอะ โอ้อีตัวบ้านมันจะเกลียดว่ะ
ใจเย็นใจเย็นไม่ใช่เป็นแท้งแล้วจะเอาชนะนะเว้ย
เออ เยี่ยม
ดึง
แสบ
ดึงมันไปแล้วดึงไปแล้ว
แสบ แสบมากเลยอะ
พี่ฟัง
แสบมากอีดอก
เออ
เอือ ไป
ปล่อยไปทางไหนวะน่ะ
ถอยถอยถอย
ถอยถอยถอย
I'll grace them. An enemy has been defeated.
อีแจ็คอย่างเหี้ยเลย
ดีไม่
You have defeated an enemy.
นี่แม่งลูกเมียได้คิวแล้ว
เมียน้อย
อีแจ็คเลวมากเลยอีแจ็ค แจ็คกระทืบดิตะแท็กตะแท็กกระทืบ
Double kill.
อีแจ็คกระทืบเลย
An enemy has been defeated.
หนีแจ็คโคตรเหี้ยเลยอ่ะรัดเพื่อนอ่ะแจ็คอ่ะ นิสัยแย่มากเลยแจ็ค
An enemy has been defeated.
กูไม่ฆ่าสักตัวไม่มีแต่คนรักกูนี่แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดึงมาแล้วไอ้เชี่ย
ดึงก็ไม่โดน แสบเลย
An enemy has been defeated.
เอาไม่ได้ว่ะ
อีลูเมียจะตาย
Ally has been
ลูเมียก็ตาย
อีเมียน้อยตายตาย
defeated.
ทำไงอ่ะ
ก็ดี
อีดอก มันจะตายแล้วมึง มันก็จะตายเหมือนกัน
ตายแก ไม่มีใครได้ยาเลยเหรอ ฮิวให้หน่อยสิ ไม่ใครฮิวอ่ะใครฮิวอ๋อกูเอง
ไม่ใช่กู
แจ็คมึงเดินมึงเล็งดีดี
อุ้ยเพิ่งกดปิดเครื่อง
เร็วๆ
แจ็คเนี่ยโอ้
เดี๋ยวสู้เร็ว
ย โอ้ยอีลูเมียที่
ไม่มีกูผิดอยู่คนเดียวเนี่ย
เออเช็ค
โอ้ ไม่โดนสักครั้งอ่ะ อีเก๊กมันไม่โดนสักครั้งเลย โง่มากเลย
มึงโดนแน่กูว่ามึงโดนแน่กูว่า
เร็วๆเอ้ยเอาเลยเอ้ย
ตอนนี้อยู่ในพุ่ม
An enemy has been defeated.
เอาดิใครเอาเอาดิ
An ally has been defeated.
เลือดเพิ่มกันรัวๆอีแก๊กทำไมมึงน่าสงสารจังเลยว่าเลือดมึงอะ
ไม่มีมานา
เออแก๊ก
แก๊ก
ก็มานาแทบจะไม่มีนั่งเลือดก็มีนิดเดียวเนี่ยขอขออีก
เออเอาดิ
ไม่
อะไรอะไรอะไร
เออแก๊กขอบคุณ
An ally has been defeated.
โอ้หม้อทอดเรา
ไม่
ทอดไข่
อีแก๊กคือน่าสงสารนะ
ไอ้เชี่ยเดินขึ้นมาพ่อมึงสิ
มึงจะ ไปช่วยไปช่วยพ่อมึง
โอ้ มันให้มันโดน
อืม ช่วยไปไหนช่วยไปไหนพวกมึง
Ultimate!
ช่วยเลยอะ
ช่วยอีก
Double kill!
รักษาพิโรธ
Shut down!
เห็นไหมเนี่ยอีโทอะเห็นไหมเนี่ยอีโทจะตายแล้ว
รอดได้เหรอ เห็นเลือดกูไหมเห็นเลือดกูไหม ฮะ
เห็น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 
ฮะ
ดูเลือดอีเก๊กก่อน
ก็ได้มึงไม่ตาบอดก็ได้วะ
โดน
Ultimate!
เพราะว่าแล้วจะเกิด
What's mine is mine.
ไอ้ยาเอออีแก๊ก
Onslaught!
ไม่อ่านอะไรใช่ปะ
ไม่ได้นะกูไม่ได้แล้ว
อัดอยู่
อีแก๊กเอาไปแล้ว เอ้ยจะฮิวทำไมเนี่ยใครฮิวเนี่ย
They shall suffer my wrath.
หิวให้เพื่อน ก็ยังดีนะ ไม่ใช่หิวให้ตัวเอง
Bloodbath! <laughs> This honor is rightfully mine.
เฮ้ย รีบโป้อยู่ในพุ่ม
An enemy has been defeated.
ตัวนี้ระวัง มันอยู่ในพุ่มนี่หว่า
ที่ไหนเอ่ย
ไม่
น่ากลัวมากเลยตอนนี้นะคะ โอ้
มานาแม่งก็ไม่มี
อีลูเมียโคตรมีประโยชน์อะอีลูเมีย
อะไร
I'll grace them with my presence.
มึงนั่น แหละมีประโยชน์สุดตอนเนี้ย
เมียน้อย
ส่วนอีแก๊กอะไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้ คือถ้ามันออกของหมดกูว่าน่าจะมีประโยชน์นะแต่ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์ไม่มี
An enemy has been defeated.
ตอนนี้มันไม่ออก ฮิวให้ฮิวให้ฮิวให้โอ้โหฮิว double เลยอะเลือด
น้องเก็บเลือดเร็ว
ไปเก็บเร็วน้องอะมีประโยชน์อยู่
ไปมามานะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเลยไปเล
เฮ้ย ulti ยังไม่มาไม่ไป
ย
They will regret this.
จะพูดทำไมเนี่ย
เฮ้ยกลัว
กลัวไหมกลัวเพื่ออะไร
กลัวตาย
ดึงไปแล้วจะลงตีนแล้ว
เออ
Ultimate!
เออ
จัดการเลย
เออ
An enemy has been defeated.
จัดการเร็ว
An ally has been defeated.
อย่าไป อย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไปอย่าไปกลับมากลับมาเอออีลูเมียมึงจะไม่โดนอยู่แล้วมึงก็โดนนะอีลูเมียอีบอก เออ
An enemy has been
โอ้ยโดนสตันเฉย
ระวังนะ
defeated.
เลยใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ
ยิงไม่โดนเชี่ยอะไรเลย
เย็นๆกันไว้
โอ้ย
อีคิดคน
ไปดูก่อน
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้โอ้ทุกคน
โดนมาก ไอ้ฟิกเกอร์นี้
คือถ้าฉันไปช่วยน่าจะได้นะแต่ว่า
ไม่นะป้อม
อุ้ยป้อมแตกแล้วพี่ อุ้ยขอไม่ได้เหรอ กูขอเลือดตัวเอง
ได้
เออ
ดีมาก ปล่อยนะจ๊ะ โอ้ยปล่อยอุ้ย
โอ้ย
ถอยหนีถอยหนีเว้ย
เลือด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 
เอาเรื่องเราไปแล้วเราจะเก็บจนมัน
Shut down!
ตาย
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
กูว่ากูได้เอ็นแน่ๆเลย ห้าเก้าอย่างเงี้ย
Enemy triple kill.
ใช่
จะตายสี่เฮ้ยเพิ่งจะตายสองเอง
เออ
เลิกใจ
กว่าจะได้จ่าย
ลูเมีย โอ้ยลูเมียมึงก็อยากตาย
อีลุงหน้าเมีย
ไม่จะได้ จะได้ซื้อของไง
เออว่ะ
สูระวังไงเด้อสู
ถอยถอยบอกให้ถอย
ถอยอยู่นี่ไงแหกตาดูดิ
เด็กเปลือง
เลือดให้หน่อยดิ เออ
โอ้ย เหี้ยเอ้ย
เอื้อ
Have been defeated.
เว้ย
An enemy has been defeated.
เออเยี่ยม
Double kill. Enemy double kill.
โมหล่อนก็เล่นสิ
โบเก็บโบเก็บเลือดดิโบเออ ดีมาก
ไงจ๊ะพ่อหนุ่ม
มึงไม่ต้องมาพ่อหนุ่มเลยนะอีลูเมีย
คนลุกว่ะ ก็หนุ่มหัวตัว
เออโบพี่ขนลุกจริง
An ally has been defeated.
เอา
ไป
ว่าจะฮิวให้ ทีม อีว่าทอด
อีโมทอดตายแล้วมึง
เออ
ก็ชมชีวิตสิ
ชุบไม่ได้
อีเหี้ย
มึงคิดอะไรอยู่อะโบ อีลูเมีย
ดึงได้ตัวหนึ่ง
แสบโคตรแสบเลยอะ ทีมมันอะโคตรแสบเลย
เอามาแล้วไอ้สัส เฮ้ยยังไงเราก็ชนะ
An enemy has been defeated.
พี่โป้
You have defeated an enemy.
เออ
เออ
Ally has been defeated. Enemy double kill.
หนีจ้าเพื่อน
Enemy triple kill.
โอ้
เออ
เออ
รีบไป
อีเนี่ย
รีบ รีบไปเถอะ
ไปไปไป
อีดอก
ไปเร็วเร็วอีแก๊กเร็ว
โอ้ โอ้
มาดึงให้หน่อย
พี่กำลังไป
แก๊กเลยเร็วแก๊กลูก
เร็ว
An ally has been
อีลูเมีย
shut down.
อุ้ยมันจะตายอยู่แล้วมึง
มาเถอะ
แย่จังเลย
Double kill.
แสบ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 มากมันแสบมากเลยอ่ะ
Ultimate. Double kill.
ไอ้ชาลิกมึงจะตายอยู่แล้ว เอาคาป้อมนี่แหละ
เออ
เอาคาป้อมนี่แหละ
ให้เพื่อนยิวให้ช่วยให้
Defeated. Your team has destroyed a tower.
ไปเลย เอาฮิวก่อนไหม
เออเอาฮิวเอาฮิวไป
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เราชนะ
ระวังระวังมาแล้วดึง
เออมึงอะดึงให้โดนหน่อยนะ
ตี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  skill หนึ่งเลย skill หนึ่ง skill หนึ่งตี
เย้
หางนี่โคตรดังเลยอะ
Victory เฮ้ย
ไอ้พวกหางนี่พอดีใจปุ๊บแม่งโคตรดังอะ
กว่าจะชนะได้ดอกเอ้ย
และคือตอนเราชนะนี่ถ่ายคลิปได้ไหม
ป๊อปอายเป็นแฟนเอ้ยชอบกินผักขมแล้วดูแมดแมน
แบบกูเล่นสไตล์ที่ว่าแบบไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเพราะแกเป็นคนบอกเองว่าไม่ได้ถ่ายคลิป
เฮ้ย ใช่ อีดอกอีนี่ได้เองเออแต่เพื่อนก็
เล่นต่อ
ใช่เพื่อนช่วยนะเพื่อน
สมควร
เล่นต่อไหมเนี่ย
ก็ช่วยนะ เออ ให้อีจีนไปตัดคลิปแล้ว
ทุกคน งั้นก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามตะไคร้ปักตะไคร้อย่าลืมให้เพื่อนๆดูด้วยนะ
ติดตามด้วยนะ
อย่าลืมปักตะไคร้ด้วยนะ
อย่าลืมปักตะไคร้นะคะแต่แต่ถ้าคุณไม่บริสุทธิ์คุณก็อย่าปักนะคะเดี๋ยวพายุจะเข้า
โอ้
ชวนมาหน่อย
โอเคนะคะบ๊ายบาย